สวัสดีครับมาจาก itoolmart.com นะครับ วันนี้จะมารีวิวปั๊มลม PUMA OS ห้าสิบ ลิตรครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บเสียงครับ ในกล่องก็จะแถมมามีกรองอากาศ แล้วก็มีหลอดหลอดกรองอากาศนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตร กำลังวัตต์จะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์คูณสองนะครับ บาร์จะตัดที่ แปด แปดครับ บาร์ที่แปดนะครับ แล้วเราลงมาเดินเครื่องเลยนะครับ ขอปล่อยลมนะครับ เสียงมันก็จะเงียบนะครับ สามารถใช้ใน บ้านหรือว่านอกบ้าน เวลา ที่ต้องการเสียงแบบเงียบๆหรือว่าในโรงแรมอะไรเงี้ยครับ หลอดนี้ถ้าใส่หลอดนี้เข้าไปหลอดกรองอากาศเสียงก็จะเงียบกว่าเดิมนะครับ เสียงก็จะเงียบกว่า จะมีสองหลอดนะครับ หลอดข้างในครับ ปั๊มลมตัวนี้ก็มีแค่นี้ครับ ห้าสิบ ลิตร โอ เอส ห้าสิบ ลิตร ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ